สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะวันนี้พาขึ้นมากันที่ เขากรมหลวงชุมพรนะฮะที่สัตหีบนะครับ ก็พามาดู ในเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ดู ศาลเสด็จเตี่ยนะครับ แล้วก็เป็น model หรือรถจำลองนะครับ คนก็ขึ้นมากันไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะฮะด้านบนวันนี้วันนี้ วันเสาร์ที่สิบสองเดือนธันวานะฮะปี สองห้าห้าแปด เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ที่อยู่ด้านล่างด้วยแล้วกันนะ มีเป็น ภูเขาเป็นเกาะด้านล่างนะสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ เนาะ ครับครับ แต่มีบางจุดเขาห้ามถ่ายรูปนะครับเราก็ก็ทำตามระเบียบเขาแล้วกัน เนี่ยฮะมองไปด้านล่างนะครับ สวยงามเลย วันนี้ก็จะมีเป็นสถานที่จอดรถ ครับคนรักจักรยานก็ปั่นขึ้นมาได้นะครับ ครับท่านผู้ชมถ้ามองจากด้านนี้นะครับก็จะเห็น ผาวชิราลงกรณ์นะครับบริเวณด้านล่าง วันนี้ท้องฟ้ากับน้ำทะเลสวยมากนะฮะ แล้วก็มีการ จัด สถานที่นะครับเป็น เอ่อเหมือนจะเป็น ห่วงห่วงยางนะแต่แต่ รู้สึกว่าจะเป็น ไฟเบอร์นะครับ เป็นชื่อของเรือ เรือหลวงต่างๆนะเรือหลวงอ่างทอง เรือหลวงสุขนะครับแล้วก็เป็นเรือหลวงต่างๆตรงนี้ก็จะมีเป็นสมอเรือ นะ เสียงที่ท่านได้ยินก็จะเป็นเสียงฆ้องนะครับที่ คนที่ขึ้นมาเที่ยวก็จะมาตีฆ้องกัน แล้วก็ มีคนมาไหว้เสด็จเตี่ยนะครับ เสด็จเตี่ย ท่านอยู่ด้านในนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีเป็น เรือรบจำลองนะครับ เป็นเรือต่างๆที่ ข้าราชการแล้วก็ทหารประจำการ เรือหลวงต่างๆน้อมถวายนะครับ เรือหลวงกระบุรี เขาจะมีเป็นชื่อชื่อของเรือหลวงแต่ละลำบอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านที่ ขายธูปเทียน แล้วก็ประทัดที่แก้บนนะครับแล้วก็เป็นของที่ระลึกต่างๆ ทางนี้ก็เป็นเรือสามลำ มีเรือ เรือหลวงท่าจีน ประแสแล้วก็ปิ่นเกล้านะครับ ทางด้านบนนั้นก็มีอีกเยอะเลยนะอีก อีกหลายอย่างไม่ ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะแต่ เรือหลวงนะครับก็จะเป็นรูปเครื่องบินต่างๆด้วยเดี๋ยวเอาไว้เราขึ้นไปดูกัน ด้านนี้ก็จะเป็นของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับ เป็นรูปของปืนใหญ่ เป็นปืนใหญ่นะครับ รูปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นการ ยกพลขึ้นบกนะอันนี้ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นการจำลองการยกพลขึ้นบกนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เครื่องบินของ ราชนาวี เป็น model นะฮะ ด้านนี้ก็ model ของเรือหลวงจักรี นฤเบศร ที่ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะแต่เขาห้ามถ่ายรูปแล้วก็ห้ามใช้กล้องสองตาโดยเด็ดขาดนะครับก็ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎนะฮะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนต่างๆของ เอ่อฐานเรือที่ใช้นะครับ แล้วก็เป็นเรือต่างๆ ตรงด้านนี้ น่าจะเป็นในส่วนของประภาคารหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ แต่ก็ได้มีเป็นประตูทางขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ น่าจะขึ้นไปด้านบนได้ อ่า ณบริเวณนี้นะครับก็เป็นสถานที่จุดประทัดนะครับ เพื่อเวลา ใครที่ได้บนบานศาลกล่าวกับทางเสด็จเตี่ยไว้แล้วก็จะมา ทำการแก้บนนะครับ ตรงนี้ เสียงประทัดก็จะไม่ขาดสายนะครับ เพราะว่า ก็เป็นดังที่ได้ ได้ขอไว้แล้วก็สมหวังกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเศษของประทัดจะเยอะมากเลยนะฮะ คือตรงนี้เขาจะมีบริการในเรื่องของประทัดนะฮะ ห้าร้อยนัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท สามสิบนัด สิบบาท แล้วเวลาบนเราก็บนไว้ว่าจะบนประทัดกี่นัดกี่นัดนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็อย่าลืมมาแก้บน ตรงนี้ด้วยนะครับ มากครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ